สวัสดีค่ะ วันนี้หนูก็จะมารีวิวการทาปากนะคะ นี่หนูลงสีแดงไปแล้วนะคะ แล้วก็จะทาสีชมพูอ่อนนะคะ ทาเลย
<laughs>
คนเราต้องสวยตลอดเวลา
พอยังคะ อยู่ที่ไหนคะเนี่ย
อยู่ที่ตลาดอยู่ค่ะ
ตลาดอะไรคะ
ตลาดอยุธยาค่ะ
ตลาดน้ำด้วยสิ มีคำว่าน้ำด้วย
ตลาดน้ำอยุธยาค่ะ
พอยังคะ
ปากเข้มมาก
เอาทิชชู่มาเม้มซะลูก พอแล้วนะ เมื่อยเนี่ย จะมารีวิวอะไรตอนนี้นะ